แล้วพลอยช่วยพลอยมาได้ตั้งโคนก็ตั้งแก้ของตัวไว้สูงๆเนี่ยแล้วมันมาสูงติ๊กๆอ่ะตอนเหรอโน่นนี้ก่อน
ส่วนนี้นะครับเป็นน้ำแม่กลางครับที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
แล้วพลอยช่วยพลอยมาได้ตั้งโคนก็ตั้งแก้ของตัวไว้สูงๆเนี่ยแล้วมันมาสูงติ๊กๆอ่ะตอนเหรอโน่นนี้ก่อน
ส่วนนี้นะครับเป็นน้ำแม่กลางครับที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์